แต่คุณพิธานะวันนี้คุณพิธาก็ยังมองในมุมที่ดี บอกว่าสวหลายท่านเนี่ยทำงานในยุครัฐบาลไทยรักไทย
อืม
เคยทำงานที่นี่ผูกพันกันสวหลายหลายท่านคุณคุณคุณพิธามีความผูกพันกัน
นี่ นี่ คุณคุณพิธาให้เหตุผลว่าคุ้นเคยผมกับผมมาตั้งแต่อายุยี่สิบปีกว่าๆที่ทำงานในพรรคเพื่อไทย
ไทยรักไทย
แล้วคุณไม่คิดอ่ะไทยรักไทยเหรอคุณไม่คิดอ่ะว่าสวที่สนิทกับคุณอ่ะไม่สนิทกับเพื่อไทย
เอ้าก็เพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วยกันก็ช่วยกันทีฮะเพื่อไทยเพื่อไทยสนิทกันช่วยคุยไม่ได้เหรอเพื่อไทยไม่คุยเหรอ
ไม่ใช่ นี่ คุณว่า คุณว่าที่สั่งห้ามว่าเพื่อไทยก็สั่งห้ามเหมือนกัน
เอ้า มันต้องช่วยกันคุย
คุณคุณอย่าคิดว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมสั่งห้ามสสวในกลุ่มโควต้าของเขาขยับ
คุณต้องไปเช็คคุณต้องไปเช็คกันฝั่งเดียวกันน่ะอาจจะเป็นคนสั่งเบรกก็ได้
ถูก
อย่าคิดว่าโอ้เป็นสายลุงนู้นสายลุงนี้สั่งเบรกไม่ใช่ก็อาจจะอยู่นิ่งๆก็ได้
ถูก
แต่คนที่สั่งเบรกอาจจะฝั่งเดียวกับคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นสวสุดท้ายแล้วเหลือเวลาประมาณสักไม่เกินสองเดือนเนี่ยจะเป็นเลขล็อกเพื่อที่จะไม่ให้ก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลสำเร็จหรือไม่เนี่ยน่าลุ้นมากๆนะสุดท้ายแล้วปลายทางของรัฐบาลคุณพิธาจากก้าวไกลนะฮะจะสำเร็จไม่สำเร็จหัวใจสำคัญอยู่ที่สองพรรคครับก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องมาคุยกันจริงจังว่าจะจับมือเดินไปสู่เส้นทางเดียวกันในภาวะปัจจุบันต้องบอกว่า
อืม
เล้าลึกครับ